สวัสดีค่ะ มาพบกับช่องสามสาวดาวซิ่งนะคะ เรามาพร้อมกับ ผลไม้เส้นดนตา ก็ลามาให้สามสาวได้กินค่ะ โอ้อาปากสวัสดีก่อนค่ะสวัสดีสวยๆ อาปากเดี๋ยวป้อนเองอะ แอปเปิ้ล อร่อยไหมคะ อ่ะแอปเปิ้ล มานี่ลูก
น้ำค้างจะกินขนมนะคะ
อันนี้เขาเรียกขนมข้าวพองเหรอข้าวไอ้
ข้าวแตน
ข้าวแตน
เออ
ข้าวแตนราดน้ำตาลใช่ไหมจะกินไหมเรามาดูกันค่ะ
อ่ะอาปัก
อาปาก เอาลองแผ่นใหญ่ดีกว่า อร่อยไหม อร่อยไหม อร่อยโอ้ยเอา เอา เออ เดี๋ยวเราไปดูเจ้าน้ำทิพย์เดี๋ยวรอก่อนลูก อ่ะ น้ำทิพย์กินข้าวแตนเป็นไหมลูกน้ำทิพย์เสียง เสียงน้ำทิพย์ดังดัง ดังดัง อ้าว แม่ดาวก็กินเหรออ้าว โอ้ อ้าว โอ้โหหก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 
อันนี้บรรพบุรุษก็อิ่มนะคะ ช้างก็อิ่ม อิ่มกันทั่วหน้าเลยนะคะ วันนี้นะคะ เป็นประเพณีเซนโดนตา เป็นประเพณีของสวยเขมรนะคะ เหมือนคล้ายๆว่าเราจะเส้นบรรพบุรุษ แล้ววันนี้เราก็จะเป็นวันที่รวมญาติด้วยนะคะ
อ่ะ เอาเนาะ มันช้าไม่ได้
วันนี้เนื่องจากเราติดธุระ เราไม่ได้ย้ายสามสาวเข้าร่มเลยนะคะ เรา
โอ้มีการแย่ง
ให้สามสาวอยู่ตรงนี้ทั้งวันเลยนะคะ ตอนนี้ เวลาประมาณห้าโมงเย็นเสร็จแล้วเราก็จะมาพาเขาลงน้ำค่ะ เราทิ้งเขาไว้ทั้งวันเลยค่ะ
เดี๋ยวลูกเดี๋ยวเอา
อันนี้ก็ป้อนไม่ทันแล้วนะคะ
อาปาก อาปากดิดิ แลบลิ้นเขายาวเลยเนาะ เอาอาปากครับอ่ะ ถอยน้ำทิพย์ถอยก่อนลูก
เอาไว้ก่อไฟ
ลูก
อร่อยเหรอคะ ใจเย็นๆนะคะน้ำทิพย์ เหลือเยอะไหมคะ
ก็ได้อยู่ อันนี้ก็เหลือกล้วยกล้วยหอมนะคะดูอ่ะ เจ้าน้ำทิพย์ตัวแรก เอาลูก น้ำค้าง เจ้าดาวให้สองลูกเลย เอา ตัวเองเอาไปกับ เจ้าน้ำค้างเอาลูก
ดำขาหลังก่อนดำขาหลังก่อนดำขาหลังก่อน
น้ำขาล้าง น้ำขาล้างนี่น้ำขาล้าง น้ำขาล้างก่อน one two three เอาโอ้ย
โอ้เก่งจังเลย
เอาลูก สุดท้าย สุดท้ายใช่ไหม แล้วก็ เนี่ยค่ะ องุ่นพวงโตโต องุ่นพวงโตโต อ้าปากอ้า อ่าเป็นการชุดอ่า อาปากกัน อ่าเข้าเข้าเป้าเลยเข้าเป้าเลย อ่า อ่าเนาะ ก็ตกเลยนะ ขอเก็บก่อนไปเช็ดเช็ดอ่าอาปาก อาปากแลบลิ้นด้วยแลบลิ้นก่อนแลบลิ้นอีก เอาฝั่งนี้ก็เกาะเกาะ
อ่ะ
เมียองุ่นทั้งสองมือ เอาหมุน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  เอาโอ้ฝั่งนี้ฝั่งซ้ายฝั่งขวาฝั่งนี้ชุดไปแล้วอ่า อ่าเมียองุ่นแดงอยู่อยู่ลูกหนึ่ง เดี๋ยวจะสลับกัน เจ้าน้ำทิพย์เนี่ย จะหาเจอไหม เนี่ยค่ะ สลับก่อนสลับการสลับ อ่ามาดูใกล้ๆมาดูใกล้อ่ะมือนี้ใช่ไหมมือนี้ก่อนใช่ไหมโบเบ๋
โบเบ
เอามือนี้ใช่ไหม
ไปถู
มือนี้ใช่ไหม
ก
อ่าได้กินไปแล้วกินไปแล้วเสียงก่อนเสียง จากกันเร็ว เอ
ขอกินอีกขอกิน้อีกนะคะขอกินอีก
ขออีกขออีก
โอ้ยน้ำลายเต็มหน้าแม่เลยลูก
อ่ะอันนี้ให้ให้ดีๆ ให้แม่ดาวด้วย หมดแล้ว หมดแล้ว หมดแล้วน้ำทิพย์ดำขาหลังได้ไหม ดำได้ไหม น้ำทิพย์ดำขาหลังก่อน เอาดำขาหลังเดี๋ยวจะให้กินอ่ะกินอันนี้กิน กินองุ่นกินองุ่นดำขาหลัง ยกขาหลังดำลง ดำขาหลังดำโอ้ยนี่เหรออ้าย โอ้ยเอามาเอามา
อันนี้คือการอะไรเต้นโชว์
เต้นโชว์ กด subscribe ให้ช่องสามสาวดาวซิ่งด้วยนะคะ